สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการคุยคุยคุยที่ด่านใน วันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องธรรมะ หรือเรื่องการเมืองอะไรที่มันหนักสมองนะครับ แต่วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของคนสองคนที่พวกเราชาวด่านในคุ้นหน้าคุ้นตากันดีดีๆนั่นก็คือ ลุงเอแมคโคร และลุงผู้ใหญ่นายผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ด่านในนั่นเองครับ
ครับผม สวัสดีครับพี่หนุ่ม สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาเปิดอกเปิดใจลุงเอกับลุงผู้ใหญ่นายกันแบบถึงพริกถึงขิงเลยครับ คือเห็นลุงลุงแกในชีวิตจริงนี่ก็ดูปกติแฮปปี้ดีนะครับ แต่พอเข้าไปส่อง Facebook เท่านั้นแหละคุณเอ๋ย บางโพสต์นี่มันจี๊ดมันโดนใจจนต้องร้องโอ้โห กันเลยทีเดียวครับ
ใช่เลยครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะ ที่ไม่ได้ทำงานแบบลุงเอที่ต้องขับแมคโครตากแดดตากลม หรือลุงผู้ใหญ่นายที่ต้องปวดหัวกับลูกบ้านสารพัดเรื่อง แต่ทำไมข้อความที่ลุงลุงแกโพสต์ แกแชร์มา มันเหมือนเรากำลังเจอคนกลุ่มเดียวกัน ที่ทำให้เรารู้สึกแย่ๆหรือเปล่านะ หรือว่าคนในหมู่บ้านใกล้ๆกันนี่ก็เจออะไรคล้ายๆกันว่า วันนี้เราเลยจะมาถอดรหัสความคิด และหัวใจของสองหนุ่มใหญ่แห่งด่านในกันครับ
ถูกต้องครับพี่หนุ่ม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่ลุงเอแมคโครกันก่อนเลยครับ จากโพสต์แรกที่ผมไปส่องเจอใน Facebook ของแกคือ ต่อให้รู้สึกแย่แค่ไหน กูก็ทำตัวปกติได้กูเก่ง โอ้โห นี่มันยังไงครับลุงเอ เหมือนแกกำลังเจ็บปวดอยู่ข้างใน แต่ก็พยายามทำตัวเข้มแข็งให้คนอื่นเห็นนะพี่หนุ่ม
<laughs> ใช่เลยครับ มันเหมือนกับว่า เฮ้ย ฉันเก่งนะ ฉันรับมือไหว แต่ลึกๆข้างในนี่คือร้องไห้หนักมากนะครับเนี่ย มันสะท้อนถึงความแข็งแกร่งในการปกปิดอารมณ์เลยนะ เหมือนมีสโลแกนว่า ยิ้มสู้ แม้ใจจะร้องไห้อะไรแบบนั้นเลย
ไปกันต่อที่โพสต์ที่ 2 ของลุงเอครับ อันนี้ยิ่งกว่าเจ็บแต่จบ ตอนไม่มีเงินสักบาทในบัญชี ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครสนใจ มีแต่ตัวเราที่ต้องอดทนให้ได้ และต้องผ่านไปให้ได้ ฉะนั้นยามมีต้องเก็บ ไม่มีใครช่วยเราได้ดีเท่าตัวเราเองหรอกนะ โอ้โห อันนี้น่าจะมาจากประสบการณ์ตรงเลยนะพี่หนุ่ม เหมือนคนผ่านความลำบากมาเยอะ เจอมาเยอะจนเข้าใจสัจธรรมชีวิตเลย
ใช่ครับ มันคือบทเรียนชีวิตที่เจ็บปวด แต่ก็สอนให้แกแกร่งขึ้นนะ คือตอนไม่มีใครช่วย ตอนลำบากก็ต้องสู้เองไง พอมีก็ต้องเก็บต้องระวัง ไม่มีใครดูแลเราได้ดีเท่าตัวเราเอง มันคือความโดดเดี่ยวที่สอนให้พึ่งพาตัวเองอย่างแท้จริงเลยครับ
มาถึงโพสต์ให้กำลังใจตัวเองหรือเปล่าของลุงเอครับ สู้ว้อยอดทนอีกหน่อย ชีวิตมันคงไม่แย่ไปตลอดหรอก PPP อันนี้พอจะมีรอยยิ้มและพลังบวกโผล่มาบ้างแล้วนะครับ เหมือนบอกตัวเองว่าอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะพ้นแล้ว
ครับ มันคือคำปลอบใจตัวเองที่เจือด้วยความหวังนะ คือถึงจะเหนื่อยจะท้อ แต่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ต้องดีขึ้นแหละ ชีวิตมันไม่ได้เลวร้ายไปตลอดหรอก มันคือความเชื่อมั่นในตัวเองที่จะก้าวผ่านทุกอย่างไปให้ได้ครับ
<laughs> โพสต์นี้โดนใจผมมากครับพี่หนุ่มของลุงเออีกเช่นกันค่ะ คนดีจริงมักจะอยู่กับเราตอนลำบาก คนดีแต่ปาก ยามที่เราลำบาก มันมักจะจากเราไป อันนี้มันสะท้อนว่าลุงแกเจอมาเยอะ เจอทั้งเพื่อนแท้เพื่อนเทียมเลยนะเนี่ย
ถูกต้องครับ อันนี้มันคือการคัดคนอย่างชาญฉลาดนะ คือเจอมาเยอะไง คนที่ปากดีแต่ไม่คอยช่วยตอนลำบาก กับคนที่ไม่ค่อยพูด แต่พร้อมยื่นมือให้เสมอ พอเจอเยอะๆ มันก็ทำให้แกฉลาดเลือกคนไงครับ อันนี้ปรบมือให้เลย
มาถึงโพสต์ที่ 5 ครับพี่หนุ่ม อันนี้ก็เด็ดไม่แพ้กัน สังคมทุกวันนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเต็มร้อยกับคนที่ให้เรามาแค่ 10 โอ้โห ลุงเอแกน่าจะเจอความสัมพันธ์ที่เอาเปรียบมาเยอะนะครับเนี่ย
ใช่ครับ มันคือการปกป้องตัวเองจากการโดนเอาเปรียบนะ คือพอเจอคนไม่จริงใจ เจอคนที่เห็นแก่ตัวมากๆเข้า ก็ต้องเรียนรู้ที่จะถอยออกมาบ้าง ไม่ต้องทุ่มเทให้หมดใจกับคนที่ไม่เห็นค่าเราหรอก มันคือการบริหารจัดการความสัมพันธ์ที่ทำให้เราไม่เจ็บตัวนั่นเองครับ
โพสต์นี้กินใจผมมากครับพี่หนุ่มของลุงเอ ของลุงเออีกเช่นกัน เชื่อไหม คนที่ยิ้มง่ายที่สุด ตลกที่สุด เฮฮาปัญญาอ่อนที่สุด คือคนที่แอบร้องไห้คนเดียวบ่อยที่สุด อันนี้มันคือความจริงที่เจ็บปวดนะครับ คนที่ดูมีความสุขที่สุด บางทีก็เป็นคนที่แบกรับความทุกข์ไว้มากที่สุด
ใช่ครับ มันคือการเข้าใจหัวอกคนอื่นอย่างลึกซึ้งเลยนะ เหมือนลุงเอแกอาจจะเคยเป็นแบบนั้น หรือเห็นคนรอบข้างแบบนั้นไง คือคนเรามันต้องสวมบทบาท ต้องสร้างภาพลักษณ์เพื่อให้เข้ากับสังคมไง แต่ใครจะรู้ว่าข้างในมันบอบช้ำแค่ไหน มันสะท้อนความเห็นอกเห็นใจนะเนี่ย
มาถึงเรื่องคุณธรรมกันบ้างครับ ลุงเอโพสต์ว่า โง่แต่ซื่อสัตย์ดีกว่าฉลาดแต่ขี้โกงจำไว้ ชีวิตของคนขี้โกงทำสักร้อยอาชีพ ก็ไม่มีวันเจริญ อันนี้ลุงเอกันเน้นย้ำเรื่องความซื่อสัตย์มากเลยนะพี่หนุ่ม
ชัดเจนครับ มันคือการยึดมั่นในคุณธรรมอย่างแน่วแน่เลยนะ คือแกอาจจะเคยเห็นคนที่ฉลาดแต่โกง แล้วสุดท้ายก็ไม่เจริญ หรือเห็นคนที่ไม่เก่ง แต่ซื่อสัตย์แล้วสุดท้ายชีวิตกลับดีขึ้นไง แกเลยสรุปสัจธรรมนี้ให้เราฟังเลยว่า ความซื่อสัตย์คือทางเจริญนั่นแหละครับ
โพสต์นี้ก็โดนใจอีกแล้วครับพี่หนุ่ม อย่าเอาความเหนื่อยจากข้างนอกกลับมาลงที่คนในบ้าน เพราะเวลาคุณล้ม คนทั้งโลกซ้ำคุณ แต่คนในบ้านยังยื่นมือให้คุณอยู่ดี อันนี้มันสะท้อนความรักและผูกพันในครอบครัวของลุงเอเลยนะ
ใช่ครับ มันคือการให้คุณค่ากับครอบครัวอย่างสูงสุดเลยนะ คือข้างนอกเราจะเจออะไรมาหนักหนาสาหัสแค่ไหน แต่พอกลับมาบ้าน ครอบครัวนี่แหละคือที่พึ่งสุดท้าย คือ safe zone ที่แท้จริง แกเลยเตือนสติว่าอย่าเอาอารมณ์เสียมาลงที่คนในบ้าน เพราะสุดท้ายแล้วก็มีแต่ครอบครัวนี่แหละที่รักและเข้าใจเราจริงๆ
ใกล้จะหมดโพสต์ของลุงเอแล้วครับพี่หนุ่ม คนเราถ้าผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปได้ ก็จะมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา อดทนไว้นะ
ครับ มันคือความหวังและกำลังใจที่แกให้กับตัวเองและคนอื่นๆนะ คือแกเชื่อว่าทุกอย่างมันมีวัฏจักรของมันไง ไม่มีอะไรแย่ไปตลอดหรอก พอผ่านจุดต่ำสุดไปได้ เดี๋ยวสิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาเอง มันคือการปลุกใจให้เราอดทนและสู้ต่อครับ
โพสต์นี้โดนใจผมมากครับพี่หนุ่มของลุงเออีกเช่นกันค่ะ คนที่ยิ้มง่ายที่สุด ตลกที่สุด เฮฮาปัญญาอ่อนที่สุด คือคนที่แอบร้องไห้คนเดียวบ่อยที่สุด อันนี้มันคือความจริงที่เจ็บปวดนะครับ คนที่ดูมีความสุขที่สุด บางทีก็เป็นคนที่แบกรับความทุกข์ไว้มากที่สุด
ใช่ครับ มันคือการเข้าใจหัวอกคนอื่นอย่างลึกซึ้งเลยนะ เหมือนลุงเอแกอาจจะเคยเป็นแบบนั้น หรือเห็นคนรอบข้างแบบนั้นไง คือคนเรามันต้องสวมบทบาท ต้องสร้างภาพลักษณ์เพื่อให้เข้ากับสังคมไง แต่ใครจะรู้ว่าข้างในมันบอบช้ำแค่ไหน มันสะท้อนความเห็นอกเห็นใจนะเนี่ย
มาถึงเรื่องคุณธรรมกันบ้างครับ ลุงเอโพสต์ว่า โง่แต่ซื่อสัตย์ดีกว่าฉลาดแต่ขี้โกงจำไว้ ชีวิตของคนขี้โกงทำสักร้อยอาชีพก็ไม่มีวันเจริญ อันนี้ลุงเอเกนเน้นย้ำเรื่องความซื่อสัตย์มากเลยนะพี่หนุ่ม
ชัดเจนครับ ชัดเจนครับ มันคือการยึดมั่นในคุณธรรมอย่างแน่วแน่เลยนะ คือแกอาจจะเคยเห็นคนที่ฉลาดแต่โกง แล้วสุดท้ายก็ไม่เจริญ หรือเห็นคนที่ไม่เก่ง แต่ซื่อสัตย์แล้วสุดท้ายชีวิตกลับดีขึ้นไง แกเลยสรุปสัจธรรมนี้ให้เราฟังเลยว่า ความซื่อสัตย์คือทางเจริญนั่นแหละครับ
โพสต์นี้ก็โดนใจอีกแล้วครับพี่หนุ่ม อย่าเอาความเหนื่อยจากข้างนอกกลับมาลงที่คนในบ้าน เพราะเวลาคุณล้ม คนทั้งโลกซ้ำคุณ แต่คนในบ้านยังยื่นมือให้คุณอยู่ดี อันนี้มันสะท้อนความรักและผูกพันในครอบครัวของลุงเอเลยนะ
ใช่ครับ มันคือการให้คุณค่ากับครอบครัวอย่างสูงสุดเลยนะ คือข้างนอกเราจะเจออะไรมันหนักหนาสาหัสแค่ไหน แต่พอกลับมาบ้าน ครอบครัวนี่แหละคือที่พึ่งสุดท้าย คือ safe zone ที่แท้จริง แกเลยเตือนสติว่าอย่าเอาอารมณ์เสียมาลงที่คนในบ้าน เพราะสุดท้ายแล้วก็มีแต่ครอบครัวนี่แหละที่รักและเข้าใจเราจริงๆ
มาถึงโพสต์สุดท้ายของลุงเอครับพี่หนุ่ม คนเราถ้าผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปได้ ก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา อดทนไว้นะ
ครับ มันคือความหวังและกำลังใจที่แกให้กับตัวเองและคนอื่นๆนะ คือแกเชื่อว่าทุกอย่างมันมีวัฏจักรของมันไง ไม่มีอะไรแย่ไปตลอดหรอก พอผ่านจุดต่ำสุดไปได้ เดี๋ยวสิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาเอง มันคือการปลุกใจให้เราอดทนและสู้ต่อครับ
โพสต์สุดท้ายของลุงเอครับ คืนนี้พักบ้างก็ได้ เหนื่อยมาทั้งวัน ไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว พรุ่งนี้ตื่นมาค่อยสู้ต่อ ชีวิตมันไม่ง่าย แต่เราก็ไม่ยอมแพ้
อันนี้คือการตระหนักถึงความเหนื่อยล้าของตัวเองนะครับ ใช่ครับ มันคือการดูแลตัวเองและให้กำลังใจตัวเองไปพร้อมๆกันนะ คือแกก็รู้แหละว่าแบกรับมาเยอะแล้ว เหนื่อยมาเยอะแล้ว ก็ต้องพักบ้าง อย่าแบกทุกอย่างไว้คนเดียว พักผ่อนแล้วค่อยลุกขึ้นสู้ใหม่ มันคือความสมดุลระหว่างการทำงานหนัก กับการดูแลจิตใจตัวเองนะครับ เอาล่ะครับ เราก็ได้เจาะลึกความคิดและหัวใจของลุงเอแมคโครไปแล้วนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าแกเป็นคนสู้ชีวิต ผ่านอะไรมาเยอะ แต่ก็ยังมีความหวังและยึดมั่นในคุณธรรมเสมอ
ใช่ครับ ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่า ลุงผู้ใหญ่นายผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ด่านในของเราเนี่ย แกมีข้อความโดนใจอะไรมาแชร์ให้เราได้คิดกันบ้างครับ มาเริ่มกันที่โพสต์แรกเลยครับ กูผ่านมาหมดแล้ว ไม่มีจะแดก ชีวิตล้มแล้วล้มอีก ยิ่งกว่าหมาข้างทาง เครียด ซึมเศร้า ไม่มีคนปรึกษา ไม่มีกำลังใจ กูก็ผ่านมันมาได้ แล้วชีวิตที่เหลือกูจะกลัวอะไรอีก โอ้โห อันนี้มันคือการประกาศศักดาของคนที่ผ่านความลำบากมาถึงขีดสุดเลยนะครับเนี่ย
อื้อหือนี่มันระดับปรมาจารย์แห่งความลำบากเลยนะครับเนี่ย คือเจอมาหมดแล้ว ไม่มีอะไรจะเสียแล้วไง ตั้งแต่ไม่มีจะกิน ชีวิตล้มไม่เป็นท่า เครียดจนซึมเศร้า ไม่มีใครให้ปรึกษา ไม่มีกำลังใจ แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ มันคือการประกาศชัยชนะเหนือความทุกข์ทั้งปวงเลยนะทำให้แกแกร่งจนไม่กลัวอะไรอีกแล้ว
ไปกันต่อค่ะ อย่าอายที่จะหาเงินงกงกเหมือนคนไม่มีเงิน แต่จงอายที่ทำตัวรวย ดูเหมือนจะรวย แต่ไม่มีอะไรเลย อันนี้มันคือการสะท้อนสังคมในยุคปัจจุบันเลยนะครับ ที่คนชอบสร้างภาพว่าตัวเองรวย ทั้งที่จริง ๆ ไม่มีอะไรเลย
ชัดเจนครับ มันคือการตอกย้ำความจริงให้กับคนที่ชอบสร้างภาพนะ คือลุงผู้ใหญ่นาย แกน่าจะรังเกียจคนที่ชอบอวดรวย ทั้งที่เบื้องหลังไม่มีอะไรเลยไง แกเลยบอกว่าการทำงานหาเงินอย่างซื่อสัตย์แม้จะดูงกงก ก็ไม่น่าอายเท่าคนที่เสแสร้งว่าตัวเองรวย แต่ไส้แห้ง มันคือการให้คุณค่ากับความซื่อสัตย์เหนือภาพลักษณ์ที่ฉาบฉวยครับ
โพสต์นี้ก็โดนใจผมอีกแล้วค่ะพี่หนุ่ม กูอาจจะจนเงิน แต่ไม่เคยจนน้ำใจ คบคนด้วยใจไม่ได้คบใครที่เงิน อันนี้มันสะท้อนว่าลุงผู้ใหญ่นายแกเป็นคนที่มีน้ำใจมากเลยนะครับ
ครับ มันคือการประกาศจุดยืนในการคบคนของแกนะ คือแกอาจจะไม่ได้มีเงินทองมากมาย แต่แกเชื่อในคุณค่าของน้ำใจและความจริงใจไง คือแกไม่สนหรอกว่าคนนั้นจะมีเงินมากน้อยแค่ไหน ขอแค่คบกันด้วยใจจริงก็พอ มันคือการมองคนที่คุณค่าภายใน ไม่ใช่ที่เปลือกนอกครับ
มาถึงโพสต์สุดท้ายของลุงผู้ใหญ่นายครับพี่หนุ่ม ไม่ต้องดีกับทุกคนบนโลก เพราะเราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น แค่ไม่เบียดเบียนใคร ไม่เห็นแก่ตัว แล้วเลือกดีกับคนที่ดีกับเราก็พอ อันนี้คือปรัชญาการใช้ชีวิตเลยนะ
ใช่ครับ มันคือความฉลาดในการบริหารจัดการพลังงานของชีวิตนะ คือแกเข้าใจแล้วว่าชีวิตคนเรามันสั้น ไม่จำเป็นต้องไปดีกับทุกคนหรอก แค่ไม่ไปเบียดเบียนใคร ไม่เห็นแก่ตัว แล้วก็เลือกดีกับคนที่เขาดีกับเราก็พอ มันคือการปกป้องตัวเองจากความสัมพันธ์ที่ไม่จำเป็น และให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่แท้จริงครับ
และนั่นก็คือทั้งหมดของคุยคุยคุยที่ด่านในในวันนี้ครับ เราได้เจาะลึกถึงความคิดและความรู้สึกของลุงเอแมคโครและลุงผู้ใหญ่นายผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ด่านในกันแบบถึงกึ๋นเลยนะครับ
ครับ จะเห็นได้ว่าทั้งสองท่านล้วนแล้วแต่เป็นนักสู้ชีวิตที่ผ่านอะไรมาเยอะ แต่ก็ยังคงยึดมั่นในคุณธรรม และพร้อมที่จะก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็งครับ
ข้อความที่พวกท่านโพสต์และแชร์มานั้น ไม่ใช่แค่การระบายอารมณ์ แต่คือบทเรียนชีวิตที่กลั่นกรองมาจากประสบการณ์จริง ที่พวกเราทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ครับ
ใช่ครับ บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องเจอเรื่องราวที่หนักหนาเท่าลุงลุงแกหรอกครับ แค่ได้อ่านข้อคิดเหล่านี้ก็ทำให้เราเห็นมุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยนะครับ หวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะได้รับทั้งความบันเทิง และข้อคิดดีๆ กลับไปไม่มากก็น้อยนะครับ
สำหรับวันนี้รายการคุยคุยคุยที่ด่านในก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ